โอเคครับ
ฉายาร้าบานนะครับจากสื่อควนเคินนะครับผู้ป่วยแผนกได้ดิวไม่ครบครับมิสเตอร์เจริญพันธ์ครับ
เพื่อไทยรับหน้ากันไป อุ้ย
โอเคครับ
ฉายาร้าบานนะครับจากสื่อควนเคินนะครับประจำปี สองพันยี่สิบสาม ให้กับรัฐบาลนี้นะครับ
อันนี้ไม่ใช่สื่อทำเนียบนะอันนี้มาจาก
เออ
Daily Topic
Daily Topic
Daily Topic เริ่มต้นกับรัฐบาลครับฉายารัฐบาลนะครับคือร้าบานชุดก้าวไกลอยู่นั่นไง
รัฐบาลนี้นะครับผมทั้งหมด
ฮะครับ
ที่เกิดขึ้นในการรวมตัวกันต้นเหตุที่มาอะไรต่างๆนานามันมาจบที่ประเด็นเดียวสำหรับชาวเควิ้นอย่างเรา
อืม ครับ
อืม
รัฐบาลนี้คือรัฐบาล ก้าวไกลอยู่นั่นไง
อืมเหมือนเห็นพ้องต้องกัน
อ่า
มายืนอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วแล้วก็ชี้ไปว่าก้าวไกลอยู่นั่นไง
อ่า
ใช่
อืมครับผม
ฉายาของคุณเศรษฐานะครับ
ครับผม
คือ ยูยูโหโกรธโช
ยูยูโฮโกโช กระสุนกระสุนอะไรดีวะ
กระสุนดิจิตอลวอลเล็ตไง
ครับผม
จังหวะยิงต้องปล่อยพลัง
ครับผม
อืม
ท่านทำอะไรของท่านวะ ยิงไม่ดี ยิงไม่ดีอ่ะต่อไปคุณจร
ครับคุณทักษิณครับอันนี้เป็นฉายาให้กับคุณทักษิณครับ
อ่าใช่
ครับ
ถ้าเขาอยู่ดูไบนี่เราก็คงตั้งฉายาไม่ได้แต่
ใช่
อ่า
ครับ
ตอนนี้อยู่ชั้นสิบสี่
ครับ
อืม
นะครับคุณทักษิณได้ฉายานะครับจาก Daily Topics ไปนะครับ ผู้ป่วยแผนกได้ดิวไม่ครบครับ
อืม ครับ
กำกำกึ่งกึ่ง กึ่งกึ่งกลางกลาง
เออ
อ้าวเฮ้ยโหเอาวะ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า
เรื่องอะไรวะ
ไม่ทำไม
เออว่ะ
นะฮะ
คุณทักษิณถึงได้ฉายาเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะชี้แจง อ่ะต่อไปนะครับผมคุณอุ๊งอิงนะผม
ครับ หุยแคนดิเดตนายกอีกคนของพรรคเพื่อไทยนะเว้ย
ครับ
ถูกต้องครับฉายาของคุณอุ๊งอิงก็คือ
เออ คือ
ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ลูกนายแห่งชาติ
โอ้ my god
<chuckles> ชอบตรงซาวนี่แหละ
พวกเราจะทำอะไรก็ตามอ่ะ
เออ
ขอให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ของลูกนายหน่อยนะ
อ
ใช่
เออนะครับให้เข้ากับลูกนายของเราหน่อย
าครับ
เอ่อต่อไปที่เป็นคุณสุทิน
อ่ะ
ครับ
ฉายาของคุณสุทินนะครับคือ พี อาร์ กองทัพเฟสสองครับ
เฮ้ย แต่จริงๆสำหรับผมผม
อา
เออ
ไม่แน่ใจประเด็นใช้คำว่าเฟสสองนะเพราะดูใช้แล้วไม่สำเร็จ
เออ
เออผมว่า
คนไม่ซื้อ
เออคนไม่ซื้อ
คนไม่ซื้อแต่ไม่แน่กับกรณีนี้อาจจะซื้อก็ได้
คนไม่ซื้อ
ไม่
นะ
เออ
คือไม่
เออ
ไม่สามารถกลบประเด็นได้
ไม่เอาประเด็นได้
เออกบไม่ได้ฮะ
แต่สร้างประเด็นเพิ่ม
เออ ต่อไปนะครับผมก็คือคุณภูมิธรรมครับโอ้โห
โอ้โหครับผม
อืม
ประเด็นนี้นี่คนพูดถึงกันเยอะแยะมากมาย
ของของสื่อทำเนียบคือรองกอง
ครับ
รองกอง
รองกอง
อืมครับ
ของเราก็คือ คนเดือนตุลาอินสองพันยี่สิบสามครับ
อ่า
เป็นคนเดือนตุลาก็จริงแต่ผิดปี
เป็นคนเดือนตุลาครับตอน
คือเวลาแบบหลายครั้งเราจะชอบนั่งคิดกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนเดือนตุลาวะ
เออ
เออใช่มีคนถามเยอะ
เราก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอ๋อมันเป็นคนเดือนตุลาในปีสองพัน
เออ
สองพันยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
มันคนละปีกันเออนะมาถึงมาถึงปีนี้
เออ
เออ
แล้วนะครับคนเดือนตุลาเขาคงต้องอัพ
อ่า
patch เหรอ
ใช่ มันต้องเพิ่มเติมกันหน่อยมันต้องอัพหน่อย
อัพ patch อัพ patch เออนะครับเดี๋ยวไปคุณชลน่านก่อน
อัพหน่อย ฮะ เอาชนะก่อน
โอ้คุณชลน่านนี่ผมชอบจริง
โอ้โห
คุณชลน่านนี่โห
เมื่อกี้ผมยิ้มเลยอ่ะ
เออ
เออ
ฉายาของหมอชลน่านโดย Daily Topics ของเรานะครับที่มอบให้คือ มิสเตอร์เจริญพันธ์ครับ
คือ ทั้งปีเลยอ่ะปีเนี้ยทั้งปีเลยอ่ะ
เปิดมาก็จะให้คุณเจริญพันธ์อย่างเดียวเลยเออครับผม้
เรื่องนี้ เออ โอ
มีลูกกันหน่อยเอ๊ะ
เจริญกันเลย ถ้าเกิดว่าทำสำเร็จภายในปีนี้เราก็เรียกว่ามิสเตอร์เจริญหมื่นไม่ใช่แล้วโถ่เฮ้ยไม่ใช่ตัวเลขอย่างนั้น้โถ่
โอ ย
โอ้ยมึงแห่แบบว่าโอ้โห
เอ้ย
อ้าวไปคุณอนุทินหน่อย
คุณอนุทิน
คุณปาล์มคุณไปคุณอนุทินหน่อยช่วงที่ผ่านมานี่ค่อนข้าง under the radar นะ
ถูกต้องคุณอนุทินนะครับผมจึงได้ฉายาว่าสบายสบาย
อ่า
เพื่อไทยรับหน้ากันไป อุ้ย สบายไปหรือเปล่า
สบายสบาย
สบายสบายเพื่อไทยรับหน้ากันไปอ่
เออ
เออโอ้พี่เบิร์ต
าครับผม ครับโอ้โหนี่มีมาเปิดเมมกันใหม่เต็มเลยเนี่ยครับ
ครับ
สงสัยเขาจะชอบฉายาที่เราตั้งให้
อ่า เออใช่ใช่ใช่
ครับ
หรือไม่เขาก็ชอบเจริญหมื่นเฮ้ย
<laughs> เออเออเออ